ครับสมาชิกวุฒิสภาติดตามการขับเคลื่อนการพัฒนาและส่งเสริมผลิตภัณฑ์ผ้าทอย้อมสีธรรมชาติครับ นายณรงค์อ่อนสะอาดนายเจียรชัยมูลทองโร่ยนะครับสมาชิกวุฒิสภาและคณะ เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ผ้าทอร้านปริชาติไหมไทยที่ตำบลบ้านปวงอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนเพื่อมุ่งหวังให้พัฒนาผ้าทอบนพื้นฐานเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมรวมถึงสืบสานภูมิปัญญาและองค์ความรู้ด้านการย้อมผ้าไทยเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ซึ่งโอกาสนี้นะครับได้พบปะนักเรียนโรงเรียนบ้านดงที่ตำบลบ้านปวงอำเภอทุ่งหัวช้างซึ่งที่ผ่านมาทางคณะนะครับได้สนับสนุนของขวัญวันเด็กเป็นอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาเพื่อใช้สำหรับการเรียนการสอนและเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กในทุกช่วงวัยด้วยครับ
ส่วนที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอทุ่งหัวช้างพลเอกสกลสัจจานิตในฐานะรองประธานคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบนคนที่หนึ่งพร้อมด้วยนายณรงค์อ่อนสะอาดนายจิรชัยมูลทองโรยสมาชิกวุฒิสภาติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนเพื่อผนึกกำลังทุกภาคส่วนร่วมช่วยเหลือครัวเรือนยากจนให้พ้นจากสภาพปัญหาและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยกำหนดโมเดลการขับเคลื่อนขจัดความยากจนแก้จนคนละปูนด้วยกระบวนการขับเคลื่อนทุกมิติเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในทุกช่วงวัยค่ะ
ครับ